สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่านช่วงนี้ระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศการพยากรณ์อากาศที่ทุกคนก็ยังงงเหมือนกันหมดเข้าสู่หน้าหนาวตั้งแต่วันที่สามที่ผ่านมาละแต่พายุฝนมันยังตกมาแล้วก็แหมปอพายุจะมีถึงหมดประมาณสามชุดที่เห็นพยากรณ์อากาศที่จะเข้าทางเวียดนามตั้งแต่พายุลูกหนึ่งลูกสองลูกสามที่จะเข้าประเทศเวียดนามแล้วก็คงจะมีผลกระทบกับในส่วนของประเทศไทยบางส่วนก็เหมือนครับช่วงนี้เปิ่นก็บอกว่าเป็นร่องความกดอากาศแต่มันตกไปทั่วเลยข่าวออกมาทีวีนะครับที่เราดูนะกรุงเทพน้ำท่วมทุกจุดรังสิตการคมนาคมน้ำท่วมเพราะว่าการระบายน้ำบนถนนเนี่ยประตันเพราะว่าฝนตกออกมาเป็นช่วงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเมืองลำพูนเฮาซึ่งเฮามีงานเทศกาลโคมแสนดวงตุยแล้วก็การประดับประดา ตึงทั่วเมืองลำพูนนะนะครับไปสว่างสวัย แล้วก็คนกำลัง เริ่มฮู้กันนักแล้วก็เข้ามาแอวลำพูนกันนักที่สุดในปีนี้กฐินสามัคคีวัดในเขตเทศบาลนักขนาดบางเตื้อบางติดเนี่ยบางวันเนี่ยมีถึงสามวัดที่ ตานกฐินพร้อมกันแล้วทำให้คนเนี่ยมานักตัวแล้วก็มาประทับใจในส่วนของงานเทศกาลโคมของเมืองลำพูนตัวเรื่องในวันที่สองที่ผ่านมาฝนก็ตกบางส่วนก็ทางวัดพระธาตุนะครับเขาก็มีการถวายโคมที่วัดพระธาตุแล้วก็มีขบวนแห่โคมน้อยถึงหมดสิบแปดโคมงามขนาดโคมวันที่ทางหัววัดทางโรงเรียนในการทำแล้วก็ได้มานำเข้าสู่ วัดพระธาตุแล้วก็มาตั้งไว้ที่หน้าวิหารละโวเป็นดีงามตัวเองตัวแล้วก็มีการ ทำพิธีถวายโคม ต่อองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบให้รองโยธินมาเป็นประธานในการถวายโคมก็มีหัวหน้าส่วนหลายส่วนนะครับถึงแม้ว่าฝนตกทางวัดพระธาตุก็มูบเข้าไปอยู่ ในศาลาเหี่ยงานเขาก็ดำเนินการถวายต่อองค์พระธาตุเพื่อเป็น พุทธบูชาต่อองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยมันก็เกี่ยวกับโคมทั้งหมดที่ทุกคนเนี่ยไปเขียนและขอขอพรจาก องค์พระธาตุแล้วก็ทางวัดพระธาตุมันก็ห้อยเต็มวัดพระธาตุแล้วก็เอามาห้อยที่ข้างนอกหน้าวัดตัวเองตัวดูเป็นอลังการที่สุด ตั้งแต่มีงานเทศกาลโคมมามาว่าทั้งขวามุงหน้าวัดแล้วก็ พดไปถึง งานเจ้าแม่ จามทีวีครับเขาก็ได้ถึงแม้ว่าฝนตกจังเขาก็มีการถวาย โคม ให้กับองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยในส่วนของวันที่สามที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นคิวของทางเทศบาลเมืองลำพูนปูนเขาก็จัดพิธี ถวายโคมต่อองค์เจ้าแม่จามเทวีซึ่งเขาก็ทำกู้ปีก็คือจากศรัทธาที่พ่อแม่พี่น้องได้เขียนขอพรอะไรอย่างต่างๆนะครับแล้วก็ห้อยที่ร้านเจ้าแม่เทศบาลเองก็นำมาห้อยเต็มเมืองฉะนั้นโคมทุกโคมนะบอกว่าวัดพระธาตุ แล้วก็ทางเทศบาลเอง เขาก็จะมีการสวดถวายโดยเทศบาลเองก็นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปมาสวด ในการถวายโคมเป็น บูชา องค์เจ้าแม่ อันนั้นก็ อ่าเรียบร้อยฝนดีใจอันนั้นฝนบตกตัวหลังจากพิธีการอะไรอย่างทุกอย่างซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานแล้วก็ขบวนต้องขอบคุณจังฟ้อนตัวเองและหัวหน้าส่วนราชการที่เขาไปร่วมกัน ในการถวายโคม องค์เจ้าแม่จามเทวีแล้วก็จังฟ้อนเป็นห้าหกสิบคนก็ฟ้อนนะครับทางเทศบาลเองก็ แห่โคมเข้าไปถวายเจ้าแม่จามเทวีซึ่งทางเทศบาลเองก็จัดพิธีการโดยหัวหน้าส่วนมากัน นักเต็มหมดนะครับมีท่านรองผู้ว่าปลัดจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดผู้การหัวหน้าศาลเด็กเยาวชนนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนหลายท่านที่มา มาร่วมกิจกรรมในการถวายโคมซึ่งเขาก็ทำโคมแกนใหญ่ให้กับเจ้าแม่นะครับท่านผู้ว่าก็จะเป็นคนถวายแกนเดียวเลยแกนใหญ่แกนเดียวกลางต่อหน้าเจ้าแม่แล้วก็หัวหน้าส่วนก็มายืนลานที่เจ้าแม่หมดเสร็จนะท่านผู้ว่าถวายโคมเสร็จก็เอาโคมใส่ กับหลอดไฟไฟก็ขึ้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มบริเวณลานเจ้าแม่ทั้งหมดนะครับก็เป็น อาการทำพิธี ถวายโคมซึ่งพระสงฆ์เก้ารูปก็สวดพ่อแม่พี่น้องเป็นอาจารย์พงเทพเป็นอาจารย์กล่าวนำถวาย โคมทุกโคม ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาขอพรได้มาเขียนแล้วก็ได้ได้มาถวายต่อองค์เจ้าแม่นั้นเขาก็ถวายเป็นทางการทั้งหมดซึ่งเป็นประเพณีที่เราทำมาตลอดระยะเวลาสิบสองปีปีนี้เป็นปีที่สาม ร่วมกับวัดพระธาตุหริภุญชัยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโคมทุกโคมก็มีการถวาย แบบเป็นทางการแล้วก็ปีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิวัฒน์เปิ่นก็ทำให้ งานเทศกาลโคมเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ระดับจังหวัดที่เปิ่นเอาเข้าแผนแต่ละอำเภอแล้วก็มีกิจกรรมในการขบวนแห่ในวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาซึ่งหลายคนน่ะได้โอ้ได้เห็นจากเฟซจากเมืองลำพูนเฮาที่ออกทั่วโลกทั่วประเทศซึ่งมีคนต่างประเทศอย่างต่างๆกันมากัน ณขณะมาถวายโคมตุยซึ่งในส่วนของกิจกรรมซึ่งในส่วนของอ่าเฟซที่ลงอ่ะไปดูเฟซนะครับลงเชียงใหม่ก็เห็นแบบในส่วนของสไตล์ของเชียงใหม่ในส่วนของเมืองลำพูนก็เป็นสไตล์ของ เมืองลำพูนที่เป็นเมือง หนึ่งพันสามร้อย ปีที่เมืองเก่าเขาก็จัดโคมบริเวณถนนในอย่างต่างๆวัดพระธาตุเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ในส่วนของ เจ้าแม่เขาก็จัดโคม แบบเพื่อมันมีความหลากหลายแบบครอบครัวเพื่อละอ่อนอะไรต่างๆมาหมวดมางานได้กิจกรรมเซตนะครับแล้วก็กิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ อาโคมนานาชาติทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เนี่ยก็มีละอ่อนมาวาดภาพตัวเองตัวเซตเนี่ยแล้วก็พอดีอาตวาคณะกรรมการมูลนิธิของเมืองวังจูที่เปิ่น เอ่อฮื้อของประเทศเกาหลีเนี่ย เปิ่นได้ฮื้อโคมเข้ามาประมาณร้อยสาวโคมมาทำนิทรรศการเรื่องของโคมนานาชาติเปิ่นก็ได้มา ในวันที่สามนะครับมา เยี่ยมเทศบาลลำพูน เปิ่นก็ได้ มอบเปิ่นมาวันที่สามแล้ววันที่สี่เนี่ยเปิ่นได้มาคณะใหม่ในการเซ็นมอบ ตู้คอนเทนเนอร์ให้กับทางเทศบาลเมืองลำพูนถึงหมดสี่ตู้ ตู้คอนเทนเนอร์ที่มันใส่เรือแต่อันนี้เปิ่นปรับปรุงใหม่ ถึงหมดแล้วก็อ่าเปิ่นไม่ได้ใช้เปิ่นมอบเอาไว้ที่มหาลัยเชียงใหม่แล้วตอนนี้เปิ่นก็มอบเซ็นเป็นทางการให้กับทางเทศบาล นะครับเทศบาลเองก็ จัดในการรับมอบ นะครับวันที่สี่ซึ่งก็จะไปเอาที่มช.มามาตั้งในส่วนของของเฮาเนี่ยก็จะเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาทำ เป็นกิจกรรมของผู้สูงอายุ เพิ่นฮ้องว่าศูนย์ศูนย์กาแฟบำบัดสำหรับเพื่อทำกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมพอกินกาแฟก็เป็นกาแฟบำบัดของเรื่องของสุขภาพเรื่องของอย่างต่างๆให้ผู้สูงอายุอสมอย่างต่างๆมาใช้บริการ ในส่วนของ ที่เปิ้นมอบตู้คอนเทนเนอร์ให้เขาก็มีการออกแบบในการปรับภูมิทัศน์ เปิ้นก็บอกเขาก็ส่งแบบให้เปิ้นดูแล้วก็เปิ้นก็ได้มาเห็นจุดที่เขาจะต้องวางตู้คอนเทนเนอร์อะไรต่างๆนะครับซึ่งเขาได้มาสี่ตู้จะไว้ที่กองแพทย์สองตู้แล้วก็จะเอาไปไว้ที่ร้อยสองไร่สองตู้เพื่อจะเป็นออฟฟิศ นะครับในการที่ทำเรื่องของในส่วนของของของแพทย์เนี่ยก็จะไปทำเป็นเรื่องของกาแฟบำบัด ซึ่งทางเทศบาลเนี่ยก็ออกแบบไว้ บางส่วนก็คิดว่าคงจะใช้เวลา เข้าแผนนะครับตัวแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ เดือนก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนในส่วนแห่งสองตู้เนี่ยเราก็เอาไว้ที่ <coughs> ร้อยสองไร่ ที่เราทำโครงการเรื่องของ ศูนย์ฝึกงานป้องกัน กับ ค่ายลูกเสือที่ส่วนนั้นก็จะเป็น ในส่วนของออฟฟิศที่ประสานงาน กับกิจกรรมที่ของเทศบาลนะครับในพื้นที่ของเราเองอันนี้ก็เกาหลีเพิ่นมอบเพื่อแล้วก็เพิ่นมาแลกเปลี่ยนเพิ่นเรื่องของงานฝีมือซึ่งในส่วนนี้เพิ่นก็ได้มีการเชิญ ทีมงานของมหาลัยเชียงใหม่ ทีมงานของเตาช่วยหลงแล้วก็ ทีมงานของตั้งเทศบาลผมก็ ส่งส่งรองนายกไป ไปที่เกาหลีก็แลกเปลี่ยนเรื่องของการทำเซรามิกเพราะว่าเพิ่นเอา เอาทำเซรามิก ตัวเสร็จแล้วก็เพิ่นก็ได้แลกเปลี่ยนกับเตาชุหลง ในส่วนนี้ก็เรื่องเอาละอ่อนมาฝึกตัวและแลกเปลี่ยนแนวคิดเรื่องของ งานฝีมือแล้วก็สำคัญที่สุดอะเพิ่นก็ได้จะมาร่วมงานโคมนานาชาติเฮาเพิ่นก็จะมาทำ นิทรรศการสาธิตเสร็จแล้วก็สำคัญที่สุดเพิ่นจะมาร่วมขบวน เพิ่นมาร่วมขบวนแห่ลอยกระทงเฮาตัว นะครับนี่คือการมีส่วนร่วมกันเนี่ยฮื้อของเฮาบ่พอนะฮื้อตู้คอนเทนเนอร์ฮื้อโคมบ่พอนะเสร็จก็ฮื้อมาสอนเรื่องของการปั้นกิจกรรมอย่างต่างๆเวิร์กช็อปด้วยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรื่องของมูลนิธิของ อ่าเมืองกวงจู ของสาธารณรัฐเกาหลี เป็นของว่าที่ตู้ที่คอนเทนเนอร์ที่ให้เราเนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์จากโครงการสองพันยี่สิบห้า Asia Culture Exchange โอ ดี เอ Project ซึ่งเปิ้นทำกับมชละแล้วเปิ้นเบาปิก เปิ้นเลยมอบให้ กับเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราได้ ได้ฟรีมานะครับเขาก็ไป ได้กาคนในอย่างต่างๆเขาก็มาปรับตามสภาพเพื่อใช้ประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องก็เลยตั้งชื่อเป็น กาแฟ เป็นร้านกาแฟบำบัดนะครับเพื่อกิจกรรมเรื่องของการป้องกันอัลไซเมอร์ป้องเรื่องของสุขภาพป้องหลายๆอย่าง อันนั้นก็เป็นแผนของเทศบาลเมืองลำพูนครับก็ช่วงนี้ตั้งแต่ วันที่สี่นะครับเราก็ได้มีการประชุมแผน ของเทศบาลเมืองลำพูนทั้งหมดที่ เราทำตั้งแต่เดือนที่เดือนแล้วที่ผ่านมานะครับที่ทาง กองทุกกองของทางเทศบาลเมืองลำพูนนะได้ไปทำแผน กับสิบเจ็ดชุมชนบางชุมชนก็เช้าบางชุมชนก็บ่ายฉะนั้นแผนทั้งหมดเนี่ย ก็ได้มารวบรวมกองยุทธแล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลก็ได้ มารวบรวมแผนโครงการทั้งหมดอะแต่ละชุมชนเนี่ยต้องเอาเข้าแผนแล้วก็ผมก็บอกว่าในการปรับภูมิทัศน์อย่างต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าวัดพระธาตุ ซึ่งทาง ส่วนของ กรมโยธาธิการได้อนุมัติงบประมาณหกสิบแปดล้านถึงหมดถึงสองฝั่งให้กับปรับปรุงก่อสร้าง เซ็นสัญญาเรียบร้อยก็มีการปรับแบบอย่างพ่องอาจจะช้าหน่อยก็คงจะเสร็จใน ประมาณปีเจ็ดสิบเพราะว่ามีแบบในการปรับมันจะทำภูมิทัศน์แบบงามเลย ถึงสองฝั่ง ของหน้าวัดพระธาตุนะอันนั้นก็เป็นหน้าเป็นตาของ เมืองลำพูนเฮา ในส่วนของอันนี้กับงบของกรมโยธาแล้วก็เข้าแผนแล้วก็เรื่องของกาแฟบำบัดผมก็บอกให้เอาเข้าแผนของทางเทศบาลแล้วก็แผนทุกอย่าง ที่ชุมชนเสนอก็เข้ามาในการประชุมคณะ กรรมการแผนตึงหมดซึ่งในส่วนของประปาผมก็ยกตัวอย่างนะครับว่าประปาเนี่ยเปิ้นมีโครงการใหญ่ อยู่สองโครงการโครงการแรกนะครับที่ตอนนี้กำลังทำละนะครับในปีหกแปดเนี่ยหกเก้าเนี่ย เปิ้นจะดึงน้ำ จากน้ำปิงผ่านริมปิงต้นธงแล้วก็เข้าสู่เขตเทศบาลในซอยของบ้านปจินดานะครับแล้วก็ดีๆเพื่อผลทะลุข้าง ป่าไม้นะครับแล้วเข้าซอยหกแล้วก็เลาะสนามกีฬาเข้าสู่ภูมิภาคศูนย์ประปาหลังจากศูนย์ประปาพอเสร็จเนี่ยก็จะส่งประปาไปที่ศาลากลาง ฉะนั้นจุดเนี้ยมันก็จะมีการปรับปรุงนะครับเรื่องของการวางท่อระบายน้ำ ตลอดเพราะว่ามันก็คนที่ได้ประโยชน์ก็คือเทศบาลแต่มันจะสะดวกน้อยในส่วนของแต่ละบางชุมชนที่เป็นคุดในการวางต่อแต่ทางเทศบาลเองก็ประสานนะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์ละ บางจุดเนี่ยทำเนี่ยต้อง ผูยางเฮาใหม่หมดบางจุดเนี่ย ทำขนาดเกินถนนก็ต้องขอเป็นของงานคอนกรีตทั้งหมดนะครับบางจุดก็ที่ขุดมานักก็จะเป็นคอนกรีตไปแต่เป็นแอสฟัลติกไปเหี่ยหมดเพราะว่าเราเห็นละว่าถ้าเป็นแอสฟัลติกเนี่ยมันจะสุดมันจะมางามทางเทศบาลเองกับการประปาก็ประสานกันละและแห่งส่วนหนึ่งในปีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเพราะว่า รัฐบาลเพิ่งก็เล็งเห็นนะครับการประปาเพิ่งก็วางแผนไว้ว่าในอนาคตน้ำปิงนี่มันมาโปแน่เปิ้นก็เลยต้องมีการศึกษา เอาน้ำจาก อุโมงค์น้ำเขื่อนแม่กวงวะ นะครับแม่แฝกวะก็จะเอาน้ำจุดนั้นแหละวางต่อ จากเชียงใหม่เลยเข้ามาเมืองลำพูนแล้วก็มาจะมาที่ประปาภูมิภาคในการเพิ่มน้ำให้กับประปาภูมิภาคที่โรงงานประปาเนี่ยนะครับในเขตเทศบาลเนี่ยฉะนั้นที่เปิ้นวางแผนไว้อย่างต่างๆในการเรื่องน้ำนะเขาก็บอกว่าละว่าถ้าเปิ้นมีการศึกษาออกแบบอย่างอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ เทศบาลเมืองลำพูน ตุยเหียนตุยนะครับครับผมคิดว่าในส่วนของประเด็นเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์เลยแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องว่าเราก็จะต้องทำเข้าแผน ทุกอันเพื่อ ดำเนินการแต่สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดในการทำแผนที่จะต้องทำก็คือป้ายบ้าน ทุกบ้าน ซึ่งไม่เดียวเนี่ยป้ายบ้านทุกบ้านเนี่ยบางทีชำรุดเขาทำเป็นสิบปีแล้วนะครับที่เขาแจกเนี่ยบางที คนชื่อป้ายเนี่ยตายไปเหี่ย ตายไปแล้วไม่ได้เปลี่ยนชื่อป้ายทางเทศบาลเองก็ให้นโยบายผมก็ให้นโยบายว่าขอสมาชิกสภาเทศบาลเช็คดู กับทำป้ายให้กับคนอยู่ไม่เดียวเพราะว่าไม่เดียวเนี่ยเรื่องของการสร้างอาหารเรื่องของส่งสินค้าสั่งตังแก๊ปตังไปรษณีย์อย่างกันนักบอกให้ไปช้อปปิ้งนะครับสินค้าของเนี่ยมาส่งแล้วมันจะได้ถูกบ้านถูกจองนะครับทางเทศบาลเองก็รวบรวมถึงหมดละในการทำจะทำงบประมาณในการทำป้ายติดบ้าน กับทุกบ้านอันไหนที่ เสียชีวิตไปแล้วอันอย่างไปแล้วแล้วก็ย้ายบ้านย้ายจองก็จะเปลี่ยนชื่อบ้านใหม่ หมดในการแก้ไขและแหมอันนะครับ เรื่องของ ซอย แต่ละซอยนะบางเตื้อ ป้ายซอยเนี่ยบางทีซอยเพิ่มใหม่ซอยชำรุดพองอย่างพองเนี่ยเราก็จะมีการเพิ่มซอยให้กับในส่วนของที่มันขาดหายไป ครับก็คิดว่าในส่วนของกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็ปีนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเทศกาลโคม เมืองแสนแสนดวงเมืองลำพูนนะครับก็มีกิจกรรม ตลอดและเสียดายถ้าฝนตกนี่ก็คงจะม่วนขนาดก็ช่วงนี้ในส่วนของทางเทศบาลเมืองลำพูนราคาทองก็ลดลงละเหลือประมาณ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย กู้เตื้อ หกพันแปดร้อย ก็ลดลงแต่ในส่วนของทางเทศบาลเองก็ได้เตรียมเม็ดเงินไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับในการที่ กับโรงรับจำนำในการบริการพ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านก็โรงรับจำนำที่โต้รุ่งนะครับไปใช้บริการได้นะครับดอกเบี้ยร้อยละบาทนะครับแล้วก็ช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการกสทเรื่องของเงินกู้ของทางกรมการปกครองกรมท้องถิ่นนี่แหละมันจะมีกองทุนเงินกู้ผมได้ถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในสิบของคณะกรรมการกสทคณะกรรมการเงินกู้นะครับเราก็ได้มีการไปประชุม นัดแรกตกใจเลยนะครับเงินกองทุนเงินกู้เนี่ยของ กองทุนท้องถิ่นเนี่ยมีหลายหมื่นล้าน นะครับฉะนั้น ในการกู้ก็เลยกำหนดว่าดอกเบี้ยเงินกู้ของกองทุนเนี่ยก็จะต้องมานัก ก็จะเป็นประโยชน์กับในส่วนของท้องถิ่นที่ในการกู้เข้ามาก็มีโอกาสได้มาเป็นคณะกรรมการเงินกู้ปล่อยเงินกู้ของกสทระดับประเทศอันนี้ก็เป็นตัวแทนเป็นครั้งแรก วันที่สี่ได้มีการประชุมแผนนะครับทาง พ่อแม่พี่น้องชุมชนประธานชุมชนถึงสิบเจ็ดชุมชนเราโดยประธานเครือข่ายเปิ่นก็ได้นะมีการทำริบบิ้นโบ สีดำก็ได้มามอบให้ผมในที่ประชุมเนี้ยเป็นประมาณห้าร้อยอันในส่วนของเทศบาลเองก็พยายามก็อยากประชาสัมพันธ์รณรงค์นะครับให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าได้มาเทศบาลเองก็ มาถวายความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็มาลงนาม ด้วยนะครับซึ่งทางเทศบาลเองเรามีสมุดลงนามให้ทุกท่านเมื่อลงนามเสร็จนะครับท่านก็สามารถรับ ริบบิ้นโบได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของพ่อแม่พี่น้องชุมชนเพิ่นช่วยกัน ในการ ทำให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาถวาย ความเคารพแล้วก็มาเซ็นลงนาม ที่เทศบาลซึ่งเขาตั้งโต๊ะไว้ที่เทศบาลแล้วก็มา เอาไปติดเสื้อได้เลยนะครับก็ส่วนใหญ่ที่ติดถูกต้องนะครับก็คือถ้าเสื้อดำนี่มันต้องติดแต่เสื้อขาวเนี่ยจะต้องติดโบหรือเสื้อลายเสื้ออย่างต่างๆก็ติดโบไปเหี่ยวก็จะได้ใส่เสื้อที่เรามีตามธรรมชาติมันต้องไปซื้อใหม่มันก็จะเป็นการประหยัดนะครับซึ่งท่านผู้ว่าเพิ่นก็บอกผมวันที่เขาตานโคมนะว่า ถ้าเสื้อดำไม่ต้องใส่ถ้าเสื้อขาวเนี่ยหรือว่าเสื้อลายเอาใส่โบ นะครับสัญลักษณ์ให้หน่อยนะครับมันก็จะเป็นการดีสำหรับพวกเรานะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ครับพ่อแม่พี่น้องมาลงชื่อเทศบาลแล้วก็มารับริบบิ้นโบดำ ได้เลย ครับต่อแหมอันนะครับวันนี้ก็ฝากเรื่องของเรื่องที่ต้องรู้ผู้สูงวัยสุขภาพดีผู้สูงวัยจะสุขภาพดีจะใดก็คือหนึ่งโภชนาการเรื่องของ ผู้สูงอายุกินอย่างไรในหนึ่งวันแต่นะโภชนาการนี่สำคัญที่สุดสองการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุ มีการเคลื่อนไหวที่ดีสาม เรื่องของสุขภาพช่องปากเรื่องของเขี้ยวเนี่ย นะครับมันเจ็บเขี้ยวมันจึงอดไปได้นะ แล้วก็สี่เรื่องของสมองที่ดี มีการนอนหลับพอเพียงป้องกันภาวะสมองเสื่อมห้าทำให้จะได้ให้มีความสุขมีวิธีการดูแลผู้สูงอายุให้มีความสุขแล้วก็หกเรื่องของสิ่งแวดล้อมความปลอดภัย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงอายุคือไม่ล้มไม่ลืม ไม่ซึมเศร้าข้าวคืออร่อยมีความสุขกับหลานๆโดยกับครอบครัวแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการดำรงชีวิตของยุคสมัยที่ เอ ไอ ไร้พรมแดนเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือแนวคิดของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่พอกิน สร้างครอบครัวให้อบอุ่นโดยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ด้วยความปรารถนาดีจาก นายกบุญพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ